ก็ฉันมันคนหัวใจมีแผล อาการแย่มาเมื่อวาน
วันนี้แค่ยังวันวัน ไม่อยากจะหางานให้ใจ อยู่คนเดียวมันเหงาเท่าไรดีกว่าคนใจร้ายเข้ามา มาทำให้เจ็บให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆ
อยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจต้องประคองตัวไป อย่างนี้ ถ้าเธอไม่ดี ไม่มีคงปลอดภัยสักกว่า
คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆก็เลยพูดยากให้เธอแก้กูก็รู้ว่าชอบแต่มันพูดไม่ได้เย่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  อยู่คนเดียวมันเหงาเท่าไรดีกว่าคนใจร้ายเข้ามา
มาทำให้เจ็บให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจต้องประคองใจไว้อย่างนี้ ถ้าเธอไม่ดี ไม่มีคงปลอดภัยสักกว่า
ถังดีขึ้นก็คือว่าหนึ่งก็คือเกร็งน้อยลงแต่ก็ยังมีเกร็งอยู่
ครับ
ใช่ไหมคะถังเป็นคนมีมาดแต่ว่าถ้าผสมกับธรรมชาติจะโอเคเลยแล้วก็พี่กับรู้สึกว่าตอนนี้ perform พี่อู๋ไม่ห่วงแต่พี่ห่วงการร้อง
ครับ
คือการร้องมันไม่ค่อยมีอารมณ์
ครับ
พี่อู๋ไม่ได้มองในเทคนิคนะพี่อู๋มองในความรู้สึกใช่ไหมคะอย่างอย่างอย่างเช่นตอนที่ร้องว่าอยู่คนเดียวมันเหงาเท่าไรดีกว่าคนใจร้ายเข้ามา
เข้ามา มาทำให้เจ็บ ให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจต้องประคองใจไว้อย่างนี้ ถ้าเธอไม่ดี ไม่มีคงปลอดภัยสักกว่า
เปลี่ยนปะ พี่ไม่ได้ทำอะไรให้เปลี่ยนก็คือหนูแค่ใช้ความรู้สึกของถังเองคือเวลาเป็นเพลงเร็วอะค่ะมันต้องรู้สึกสนุกพอสนุกแล้วมันมันมีลูกเล่นของมันเองเพราะว่าจริงๆพระเอกเรื่องนี้มันขี้เล่นด้วยถูกปะแล้วก็การเปิดตัวก็ไม่ธรรมดาไม่ถ้าเกิดมันมีแค่มาดแต่มันไม่มีลูกเล่นมันไม่มีความสนุกเอาโทรหนูชวนคนออกกำลังกายเหรอ
อ๋อตบมือครับ
อ่ะถ้าชูมือหนูต้องแบบว่า come on มันต้องมันมันต้องเห็นความแบบเฮ้ยเราสนุกอะเราสนุกด้วยกันเดมันไม่มีมาดอะ
ครับ
นึกออกปะไม่นั้นมันมันไม่พอการยกมือให้คนทำตามแล้วเราไม่รู้สึกเนี่ย มัน force คนดูมันทำให้คนดูรู้สึกแบบโดนบังคับ
ครับ
แล้วมันก็เป็นสูตรที่ไม่สำเร็จ
ครับ
อย่าคิดว่าสูตรสำเร็จนะเข้าใจปะมีแค่นี้เองสำหรับพี่มาดกับ
ครับ
step พี่อูโอเคแล้ว เพียงแต่ว่าตอนนี้มันไม่จริงมันยังไม่จริงใจพอ ถ้าหนูหลุดออกมาได้ร้องทีอยู่คนเดียว ถอย
อยู่คนเดียวมันเหงาเท่าไรเจอได้คนใจร้ายเข้ามา มาทำให้เจ็บให้มีน้ำตาต้องผิดหวังฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจต้องประคองตัวไว้อย่างนี้ ถ้าเธอไม่ดี ไม่มีคงปลอดภัยสักกว่า
โอเคอีกทีค่ะอันนี้ยังมีมาดอยู่ถูกปะยังไม่จอยแขกอ่ะขอจอยแขกนิดนึงจอยแขกนิดนึงขอจอยแขกนิดนึงจอยมันต้องซ่าๆหน่อยมันจะไม่มีมาดไม่ไม่ไม่ต้องนึกถึงหล่อโอเคมีแขกโต๊ะที่หนึ่งนะคะ นะคะเป็นลุงมหานะคะ แล้วก็เป็นเด็กมหาลัยอยู่สามคนโอเค
ครับ
นะคะแล้วก็ข้างบนนี่จอยได้เลยทุกทิศทางขอทำไปจนครบอาจจะหลายฮุกหน่อยหลายหลายครั้งก็ได้นะคะแต่ทำให้ครบทุกคนให้ทุกคนรู้สึกว่า
ครับ
อยู่คนเดียวมันเหงา เท่ามาอาจารย์คนใจร้ายอาจารย์นี้ อาจารย์ที่ oh yeah oh yeah อ่ะ เขินเหรอ
เขินครับ
อ่ะเหรอ
ครับ
ทำได้ไหมล่ะเนี่ย
ทำได้ครับ
โอเค พ่อมาหาเอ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 าลงเขาจะได้แสดงถึงนะ no no เอาดิบดิบเอาดิบดิบถัง ไปเลยสบายสบาย
อยู่คนเดียวมันเหงา ใจต้องประคองตัวไว้อย่างนี้
รู้สึกนะอย่าไปกลัวมัน
ถ้าเธอไม่ดี
อย่าไปกลัวมัน
ไม่มีคงปลอดภัยสักกว่า
อ่าไปเลยมีอู้อีกเยอะเลย
อยู่คนเดียวมันเหงา
พลัง พลัง
เข้าใจเจอได้คนใจร้ายเข้ามา
พลังพลังพลัง พลัง พลังพลัง
มาทำให้เจ็บ
พลัง พลังพลังพลัง
ให้มีน้ำตาให้ผิดหวัง
ต่อเร็วพลัง come on ถัง come on
เหงาเข้าใจต้องประคองตัวไว้อย่างนี้
พลัง เย้พลัง
ถ้าเธอไม่ดี
เร็ว
ไม่มีคงปลอดภัยสักกว่า
พลังแกแข็งทื่อเลยเอาเร็วเอาเร็วอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจต้องประคองตัวไว้อย่างนี
ขยมตัว groove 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 groove
้ ถ้าเธอไม่ดี
groove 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 groove
ไม่มีคงปลอดภัยสักกว่า
อย่ากลัวอย่ากลัว อยู่คนเดียวมันอย่ากลัว
อยู่คนเดียวมันเหงา
อย่ากลัว
เข้าใจ เป็นคนใจร้ายเข้ามา
Come on
มาทำให้เจ็บ
เออ
ให้มีน้ำตาให้ผิดหวังที่
ต่อไป เอ
อยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจต้องประคองตัวไว้อย่างนี
อ เพิ่มจังหวะเร็วถังเร็ว
้ ถ้าเธอไม่ดี
เพิ่มจังหวะ
ไม่มีคงปลอดภัยสักว่า
เพิ่มจังหวะ เพิ่มจังหวะ
อยู่คนเดียวมันเหงาเท่า ไร
Come on ถัง
เจอได้คนใจร้ายเข้ามา
เพิ่มจังหวะเพิ่มจังหวะ
มาทำให้เจ็บ
โย
ให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงาเข้าใจเจอได้ของใจไว้อย่างนี้
ไปถังเร็ว ถัง อยู่คนเดียว
ถ้าเธอไม่ดี
เออ
ไม่มีคงปลอดภัยสักกว่า
ยังไม่พอ อีกคนนึงเร็วอยู่คนเดียวมันเหงาเร็ว
อยู่คนเดียวมันเหงา เท่าไรเจอได้คนใจร้ายเข้ามา
เออเออ เอ อ
มาทำให้เจ็บ
เย้
ให้มีน้ำตาให้ผิดหวังฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงา
เอ อ มา
เท่าไรต้องประคองใจไว้
เล่นใหญ่จังหวะจังหวะ
อย่างนี้ ถ้าเธอไม่ ดี
Come on จังหวะ
ไม่มีคงปลอดภัยสักกว่า
วิ่งไปเลยอ้าวไปอยู่คนเดียวมันเหงา
อยู่คนเดียวมันเหงา
Come on ถัง
เท่าไร เจอแต่คนใจร้ายเข้ามา
อย่าหยุด เย่เย่
มาทำให้เจ็บ
Come on
ให้มีน้ำตาให้ผิดหวัง
เวมาก
ฟรีๆอยู่คนเดียวมันเหงาเท่าไรต้องประคองใจไว้อย่างนี้
จะปะ อ้าวอ้าวมา
ถ้าเธอไม่ดี ไม่มีคงปลอดภัยสักว่า
เย่ ฮะ
ครับเมื่อยดีครับ
อะไรนะคะ
เมื่อยดีครับ
อ่ะแค่นี้เหรอ เขาเล่นคอนเสิร์ตกันเป็นสองสามชั่วโมง นี่แค่ห้านาทีเข้าใจปะคะ
ครับ
พลังมันไม่เกิดถ้าเราไม่รู้สึก เราต้องใช้พอเรารู้สึกใช้พลังคนดูก็อยากใช้พลังด้วย
ครับ
แม้หนูจะเป็นแค่ อยู่คนเดียวมันเหงา เข้าค่ะอะไรค่ะใช่มันเป็นอย่างนี้ไม่โอเคเจ๊ไม่โอเค
ครับ
เจ๊ต้องการ rhythm ด้วยต้องการความกระฉับกระเฉงต้องการหัวใจ
ครับ ครับ
จำไว้เลยนะ week นี้ ของพี่สำหรับพี่คือหัวใจ
ครับ
โอเค
ครับ
เก็ตไหมอ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูแบบเต็มๆอีกทีนึง คนที่สี่